รีวิวปืนบีบีกันจากค่าย Army Armament รุ่น R31S สีเงิน บอกเลยตัวนี้สวยมากๆ เพราะว่าประกับเป็นลายไม้ ส่วนตัวปืนนั้นเป็นสีเงินแบบสีด้าน ภายในกล่องแถมแม็กมาให้ 1 อัน แล้วก็มีที่ช่วยเกี่ยวแม็กมาให้ 1 อัน แล้วก็มีตัวปืนอยู่ 1 อัน สีสันของปืนบีบีกันตัวนี้ค่อนข้างสวยงาม จุกแก๊สให้มาที่ด้านใต้เช่นเดิม วัสดุทั้งตัวแม็กและตัวปืนนั้นทำจากโลหะ แล้วก็มีพลาสติกอยู่เล็กน้อย ผสมผสมกันไป สามารถสับนกได้ หลังอ่อนใช้งานได้ และก็สามารถค้างสไลด์ได้ ไปลองยิงกันแบบไม่มีลูกกันดูนะครับ อัดแก๊สเข้าไปแบบนี้ ปืนได้มาใหม่ๆอาจจะต้องฉีดซิลิโคนสักเล็กน้อยเพื่อไม่ให้ฝืดแบบนี้นะครับ ความแรงที่วัดได้ก็สามารถลงสนามได้ครับ ไม่เกิน 350 จากลูก 0.20 กรัม สามารถเข้าเซฟได้นะครับ เดี๋ยวไปลองกับเป้านิ่งกันดู ก็ถือว่าแม่นยำใช้งานได้ดีทีเดียวเสียงก็ดังชัด สุดยอดไปเลยกับปืนบีบีกัน Army Armament R31 สีเงินตัวนี้